พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
สวัสดีครับ ผมสรรค์ สยามิภักดิ์เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารและประธานเจ้าหน้าที่กรรมการบริหารของบริษัท เอส เอ็น Service Solution จำกัดมหาชน บริษัทของเราทำงานบริหารจัดการแบบองค์รวม มีทั้งตั้งแต่งานบริหารจัดการอาคารและระบบวิศวกรรม งานอาหารสำหรับผู้ป่วยและในโรงพยาบาลเป็นหลัก แล้วก็มีงานทำความสะอาด โดยทั่วไปแล้วกลุ่มธุรกิจที่เราดำเนินการหรือพันธมิตรคู่ค้าของเราเนี่ยจะเป็นโรงพยาบาลชั้นนำของประเทศ แล้วก็เป็นกลุ่มอุตสาหกรรมใหญ่ๆ ในประเทศไทยด้วยกัน ปัจจุบันเนี่ยเราดูแลพื้นที่เกือบ เก้าแสน ตารางเมตร ทุกวันนี้สิ่งที่เราดำเนินการอยู่เป็นสิ่งที่ตลาดกำลังต้องการก็คือโดยทั่วไปแล้วธุรกิจหลักส่วนใหญ่เนี่ยเขาต้องการทำดำเนินธุรกิจของเขาเอง ในส่วนที่เป็นส่วนสนับสนุนหลังบ้านเขาอาจจะต้องการผู้เชี่ยวชาญพิเศษ เราก็ยินดีที่จะเข้าไปดำเนินการตรงตรงจุดนั้น ในวันนี้เนี่ยเป็น first day trade ของบริษัท ซึ่งเราจะดำเนินระดมทุนเพื่อไปดำเนินการในการขยายธุรกิจตลาดของ outsource เราเรียกสั้นๆว่าเป็น outsource นะครับ ตลาด outsource เนี่ยกำลังเติบโตสามารถที่จะขยายกิจการได้ใน สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการขยายกิจการประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี ผลประกอบการของเราอยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับ ซึ่งอันเนี้ยที่เรามาเข้าตลาด Live Exchange ก่อน เนื่องจากว่าเราต้องการเตรียมตัวบริษัทให้พร้อมเพื่อที่จะก้าวย่างไปสู่ เอ็ม เอ ไอ ในอนาคต ซึ่งเราก็มีแผนในการขยายธุรกิจตรงนั้น ถ้าเข้าตามเกณฑ์น่าจะอยู่ประมาณปี หกเก้า ก็เลยมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของบริษัทให้กับผู้ลงทุนหรือผู้สนใจที่จะลงทุนในวันนี้ ถ้าสนใจในธุรกิจของบริษัทสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของบริษัทได้ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอ็น เอส เอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ซึ่งปัจจุบันเนี่ยสองปีย้อนหลังอัตราการ growth ค่อนข้างที่อยู่ในเกณฑ์ที่สวยอยู่ จุดแข็งหรือจุดเด่นเลย ของเราจะเน้นที่งานระบบ เราไม่ได้เน้นที่ส่งคนเข้าไปทำงาน ระบบบริหารจัดการหลังบ้าน เรานำนวัตกรรมเข้ามาช่วย เพื่อช่วยลดในเรื่องของงานที่ซ้ำซ้อนและความผิดพลาดที่เกิดจากคนในการปฏิบัติงาน ซึ่งระบบต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นนวัตกรรมของทางบริษัทเอง ทีมงานของเราเนี่ยมีการ training หรือว่ามีการอบรมหรืออัปเดตเทคโนโลยีใหม่ๆตลอดเวลา และที่สำคัญสิ่งที่จะมาช่วยผลักดันให้บริษัทเจริญเติบโตต่อไปได้อีกก็คือนวัตกรรมใหม่ๆที่เราเอาเข้ามา ไม่ว่าถ้าเป็นด้านอาหารเนี่ยเรามีอาหารเหลวปั่น ซึ่งสามารถที่จะฉีกซองอุ่นไมโครเวฟสามารถให้ผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้ป่วยฝึกกลืนสามารถทานได้เลย เก็บที่อุณหภูมิภายนอกได้ สิบแปด เดือน โดยที่ไม่ต้องแช่ตู้เย็น ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราได้ทำการวิจัยร่วมกับสถาบันอาหารของมหาวิทยาลัยมหิดล แล้วก็ได้ผ่านอย.เรียบร้อยแล้ว ซึ่งจะ launch สู่ตลาดในช่วงนี้ แล้วก็ยังมีนวัตกรรมพลาสติก ซึ่งสามารถย่อยสลายได้อนุรักษ์โลกคำว่าพลาสติกนวัตกรรมพลาสติกตัวนี้เนี่ยเราเอามาทำบรรจุภัณฑ์อาหารด้วย สามารถที่จะช่วยโลกได้เยอะอย่างน้อยก็เป็น net zero ด้วยนะ ส่วนที่เราระดมทุนนะช่วงแรกเนี่ยเราระดมไม่ได้เยอะส่วนหุ้นที่ออกมาประมาณแค่ล้านกว่าหุ้นเองขึ้นมาประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆก็คือดูผลประกอบการของปีนี้ถ้าเป็นไปตามเป้าเหมือนปีที่แล้วที่มันมีการยอดโตขึ้นมาเอ่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบัน revenue อยู่ที่ สอง องร้อยแปดสิบ ล้านต่อปี เรามองว่าปิดสิ้นปีนี้เราน่าจะอยู่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ เติบโต สอง ปีที่ผ่านมาประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ ปีเพียงแต่ว่าปีที่แล้วก้าวกระโดดมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเฉลี่ยเนี่ยก็ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเราขยายงานได้มากขึ้นครับ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยเราทำมาประมาณเกือบ สิบ ปี ลูกค้าได้รับความไว้วางใจจากลูกค้า project reference ที่เรามีที่เราสะสมมา มันเป็นตัวการันตีและยืนยันได้ ส่วนใหญ่แล้วโปรเจกต์ที่เราได้มาถึงแม้จะเป็นสัญญาช่วง สอง ปี สาม ปีต่อทีหนึ่งประมูลทีหนึ่งมีประมาณเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่เราได้ต่อเนื่องโดยที่ไม่ต้องประมูล เนื่องจากว่าเราเอาผลงานเก่าเข้าไป เราอาจจะโชคดีที่เราได้เก็บสะสมพอร์ตมานานพอสมควรกับกลุ่มเครือของโรงพยาบาลชั้นนำอะครับ มันก็เลยเป็นพอร์ตที่สำคัญของเรา เป็น reference ที่สำคัญของเราเหมือนกัน ถ้าและอีกอย่างหนึ่งคือพอเวลาเราขยายธุรกิจจากกลุ่มโรงพยาบาลไปกลุ่มอุตสาหกรรมอื่น เราเราพูดเสมอครับว่าในงานโรงพยาบาลเนี่ยเป็นสิ่งที่ค่อนข้าง sensitive และมีความเสี่ยงเยอะ ถ้าสมมุติถ้าเราทำได้นั่นหมายถึงว่ากลุ่มธุรกิจอื่นก็มั่นใจได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทั้งในกลุ่มโรงพยาบาลนะครับ ไฟคุณต้องห้ามดับถูกไหมครับ เพราะมีคนไข้อยู่ เราเราทำได้ นั่นหมายถึงว่าเราควบคุมเราทำด้านบำรุงรักษาได้ โดยที่ให้มีการใช้งานพร้อมใช้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นในกลุ่มอุตสาหกรรมอื่นเนี่ย ก็จะง่ายขึ้นให้การทำงานของเราเนี่ยให้มันเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น เนื่องจากว่าเรามองว่าเราแบ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เงินที่ได้จากการระดมทุนเนี่ยไปใช้ในการต่อยอดขยายธุรกิจ หมายถึงว่าขยายในส่วนของงานบริการ เป็น main หลักของทางด้านงานบริหารจัดการของเรา ที่เราเอาเข้ามาจัดจำหน่ายแล้วเราผลิตอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นในลงทุนของเรื่องของงานระบบที่เราจะเอามาพัฒนา แล้วก็อีกประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นพวกนวัตกรรมใหม่แค่เรานะครับตอนนี้ถ้าธุรกิจ outsource จริงๆแล้วเนี่ยมันยังกว้างมากส่วนแบ่งของเราตอนนี้ถ้าเป็นตลาดโรงพยาบาลเรามีแค่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ เองซึ่งมองแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่ไปได้อีกเยอะเพราะแค่กลุ่มโรงพยาบาลใหญ่ๆเครือเดียว Gross Profit ขึ้นอยู่กับหมวดงานบริการ ถ้าเป็นหมวดงานบริการทางด้านการบริหารจัดการอาคารและระบบวิศวกรรมเนี่ยอยู่ประมาณสองหลัก แต่ถ้าเป็นอาหารก็ประมาณสองหลักต้นๆ แต่ถ้าเป็นทำความสะอาดแม่บ้านเนี่ยอาจจะ drop ลงมานิดหน่อย ตัวพลาสติกกับอาหารเป็นนวัตกรรมใหม่ที่เราเพิ่งเอามาเสริมในปีนี้ เราเห็นจุด pain point เวลาเราเข้าไปทำในในกลุ่มอุตสาหกรรมสถานพยาบาลนะ pain point เช่นของกลุ่มผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยฝึกกลืนบางทีเนี่ยเขาจะต้องมีการปั่นหรือทำที่บ้าน ซึ่งอาจจะในเรื่องของความสะอาดในเรื่องของระยะเวลาในการเตรียมวัตถุดิบสัดส่วนรายได้ถ้าเป็นงานช่างงานบำรุงรักษาอาคารและระบบวิศวกรรมประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ งานอาหาร สี่สิบห้า ก็เป็น เก้าสิบ งานทำความสะอาดประมาณแค่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นก็คือจะเป็นงานยิบย่อย สาเหตุที่เรา downscale ลงของงานทำความสะอาดเนี่ยเนื่องจากว่าปัญหาเรื่องของการใช้แรงงาน labor unskilled ซึ่งตรงนี้เนี่ยตลาดแรงงานต่างด้าวเข้ามาแทรกเยอะทำให้ margin ตรงเนี้ยมันค่อนข้างจะบางเราก็เลยมองว่าถ้าเราไปทำหันไปทำธุรกิจที่ต้องใช้ทักษะมีการอบรมมีการ training ซึ่งเป็นความถนัดของเราเนี่ยมันน่าจะทำเพิ่มศักยภาพของบริษัทได้มากขึ้นใหญ่คำถามคำถามที่ได้จากนักลงทุนเนี่ยเขาจะมองว่าเอ๊ะการทำงานด้านด้านงานบริการอย่างเงี้ยมันมีความเสี่ยงหลากหลายที่เข้ามา เราพยายามปิดปัจจัยบริหารความเสี่ยง โดยการที่ระดมความคิดแล้วก็ดูศึกษาจากประสบการณ์ที่เราผ่านมาว่ามีความเสี่ยงอะไร แล้วเราพยายามที่จะลดความเสี่ยงเหล่านั้น เราไม่สามารถที่จะไปปิดได้ แต่ว่าเราขอแค่ลดความเสี่ยงที่เกิดขึ้นให้ได้มากที่สุดนักลงทุนขอให้นักลงทุนมั่นใจได้ครับว่าการที่ บริษัทเราทำเนี่ยเราพยายามที่จะดำเนินงานด้วยหลักธรรมาภิบาลสำคัญของบริษัทเลยนะเราพยายามจะ balance สามส่วนด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มลูกค้าที่เขาจะต้องได้เนื้องานที่ตามที่เขาต้องการนะครับพนักงานของผมทุกคนเนี่ยจะต้องมีความสุขในการทำงานนั่นคือปัจจัยหลักปัจจุบันพนักงานเรามีอยู่ แปดร้อย คน เราเชื่อว่าพนักงานทุกคนเนี่ยอาจจะไม่ได้happy ซะหมดแต่ majority ก็คือหลักๆเนี่ย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็อยู่กับเราเพราะ turnover เราจะน้อยครับแล้วก็สุดท้ายแล้วก็คือผู้ลงทุนเราแบ่งสามส่วนให้balance ยังไงผู้ลงทุนต้องได้ผลตอบแทนกลับไปนั่นคือนั่นคือสิ่งที่เราคาดการณ์สำหรับการทำธุรกิจเราเอาเงินที่ได้จากผลกำไรอะครับเราไปขยายธุรกิจอย่างที่เรียนให้ท่านทราบอะครับว่าในปีที่แล้วเรากระโดดเข้ามา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเงินหมุนเวียนในเรื่องของการขยายธุรกิจ cash flow ของเราเยอะพอสมควรสิ่งหนึ่งที่เรามองคาดการณ์ว่าในอนาคตอีกสักปีสองปีก่อนที่จะเข้า เอ็ม เอ ไอ อะเราเรามีการขยายงานอยู่ที่ประมาณแบบร้อยล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยพยายามที่จะมาระดมทุนตรงจุดนี้เข้ามาเพื่อหมุนมันเป็นเงินหมุนเฉยๆจริงๆแล้วร้อยเนี่ยพอเวลาหัน section ออกมาแล้วเนี่ยเราต้องการใช้ประมาณสามเดือนถึงสี่เดือนแค่นั้นเองขอบคุณครับ